ไม่ทำประกันหรอก เห็นมาหลายคนละแถวบ้าน ทำประกันชีวิตไปสุดท้ายก็เบิกเคลมไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องจ่ายเองอ่ะสุดท้ายก็ต้องแบบดำเนินเรื่องเองอ่ะตัวแทนหายไปไหนไม่รู้ คือผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ มันไม่ผิดนะครับที่จะคิดแบบนั้น เพราะผมเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน ตอนนั้นนะครับที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน แล้วก็ประกันชีวิตเนาะ เพราะว่าการที่เราจ่ายเงินอ่ะ200-300อ่ะมันจะมาคุ้มครองอะไรเป็นแสนสองแสนเราคิดแล้วมันไม่ make sense ไง แต่อย่างนี้ครับที่ผมได้เข้ามาเป็นตัวแทนที่ปรึกษาด้านการเงินเนาะแล้วก็ประกันชีวิตนะครับ ผมได้เห็นความสำคัญหลาย ๆ แบบนะครับแม้กระทั่งการย้ายความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของการเงินเนาะการโอนย้ายความเสี่ยงในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับ แล้วก็ในการโอนย้ายความเสี่ยงของ เกี่ยวกับมรดก แต่อย่างนี้ครับ คือเราต้องเท้าความไปก่อนว่าตอนที่เราคุยกับ ตัวแทนคนนั้นน่ะ เราโทรคุยผ่าน center call center หรือเราคุยกันต่อหน้า หรือว่าอาจจะเจอทั้งสองแบบก็ได้นะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับ เวลาทำข้อตกลงนะครับ ให้ฟังเงื่อนไขให้จบ การจ่ายเงินไปแล้ว แล้วการแลบหมายความว่าการจ่ายเงินไม่ตรงตามเวลา มันอาจจะเกิดกรณีเบิกเคลมสินไหมตัวนั้นไม่ได้ อันเนี้ยผมก็อยากเรียนให้ พี่ๆเพื่อนๆในวิดีโอคลิปนี้ที่ฟังผมอยู่นะ ให้ฟังพร้อมกันหนึ่งเราต้องฟังเงื่อนไขก่อน นะครับ ฟังเงื่อนไขให้จบก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับ แล้วต้องรู้จริงนะครับ ไม่ใช่แค่รู้จัก เพราะว่าเรื่องนี้เวลาเราทำอะไรไปอ่ะมันต้องจ่ายไปนานมากเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องข้อที่3นะครับ ให้ตระหนักนะครับ ถึงความสำคัญการทำประกันชีวิต แบบนี้ครับถูกต้องแล้ว แต่เราต้อง ฟังแล้ว ให้เข้าใจก่อนนะครับ ก่อนจะจ่ายเงิน นะครับ ก็อยากทำประกันชีวิต Life insurance นะครับ คิดถึงประกันคิดถึงอาจารย์ต้น